ฟนช่องนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ พาไปตามเลขป้าเล็ด ว่าโค้งสุดท้ายแล้วป้าเล็ดเพิ่นฝันดีบ่เพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เพิ่นสิฝันแบบใดได้ตัวใดเพิ่มมานะคะก็สิพาเขาไปฟังป้าเล็ดนำกันเลยค่ะ อันป้าเล็ดคือว่าป้าเล็ดซื้อเลขไว้แล้วบ่คะ
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อแล้วฝันดีบ่
ฝันก็มีแต่ว่าได้ข้าวนั่นล่ะเครื่องถุงปุ๋ย
เขา เขาเครื่องถุงปุ๋ยผู้ใดเอามาให้
จากจากผู้ใดเอามาให้เห็นได้ให้เอาอยู่
ให้เอา
อืม
ข้าวอีหยังข้าวเปลือกหรือข้าวสาร
สาร
ข้าวสาร
ข้าวสาร
เอาอยู่บ้านใดล่ะคะ บ้านหลังใด คือเพิ่นเอามาให้ฮอดบ้าน
เอา เพิ่นเอามาให้อยู่เรือน
โอ้ให้อยู่เรือนป้าเล็ด อืม แล้วหลังจากนั้นฝันอีหยังอีกบ่
จำบ่ได้อะ
บ่ค่ะเออคือฝันว่าตอบ่แม่นฝันอันตอนหนึ่งได้ยินผู้ใดว่าป้าเล็ดได้เงินเหือบ่
อืม
แต่เก่าเนาะ
ก็เลยซื้อสองก็ซื้อเจ็ดสองเจ็ดนี่
เงินนั่น
พศมัน
พศมัน แต่สมัยอันนั้นเว้าย้อนกันเนาะป้าเล็ดเคยได้เงินเหียยามใดมันชอบออกเลขท้ายแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ที่ว่าตอนงวดนั้นได้
ได้เงินเช้า
แบงค์ห้าสิบกับแบงค์ซาวก็ออกเนาะ
หนึ่ง อืม
แต่ว่างวดนี้ก็ได้เงินเหียคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เลขท้ายเงินตัวใดก็
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
เลยซื้อสองเจ็ดเจ็ดสองกับมันเลขสามตัวน่ะ
อ๋อเลยซื้อสองเจ็ดเจ็ดสอง เดี๋ยวหนูสิเขียนกันเด้อ ค่ะ อ๋อป้าเล็ดได้เงินเฮียนี่เป็นเลขสามตัวบ่ค่ะ
สามตัว
ตัวใดก่อ
เจ็ดสองเจ็ดนั่นแหละ
บัดนี้ป้าเล็ดก็เลยซื้อไว้ทั้งเลขเงินเฮียกับเลขอันที่ว่า สามคู่นี่แม่นบ่ค่ะสามคู่สี่คู่กับเงินเฮียนี่ซื้อแล้วฝันว่าได้ข้าวสารเครื่องกระสอบ
แม่น แม่น
เพิ่นเอามาให้อยู่บ้าน หลังจากนั้นฝันอิหยังอีกบ่
บ่บ่ฝันฝันก็จำบ่ได้
ฝันก็จำบ่ได้ที่จำได้มื้อเดียวคือฝันว่าเขาเจ้าเอาข้าวมาให้เครื่องถุงปุ๋ยข้าวสารแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เอ้ามันบ่เข้าแล้วติซั่นน่ะ
จักแล้ว
<laughs> เจ้าได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่
จักให้สิ บ่มันบ่มี
บ่มีเลย
บ่มี
แม่นอยู่เลขเลขซุมนี้หายาก
เลขติดเจ็ดมันบ่มีเลยลอตเตอรี่
แม่นบ่คะ
เขาเจ้ามาขายบ้านเรา
บ่มี
แต่อยู่หม้องอื่นก็สิมีอยู่เนาะ
ที่มาขายอยู่บ้านเรานี่บ่มีจักเจ้าแม่นบ่
บ่บ่มี
ไปย่างจั่งใดคือได้เงินเหียเนาะโอ้ยเงินเทวดา
เงินเทพดา
<laughs> ย่างไปย่างมาก็ได้เงินเหีย มันก็ ดวงแหน่เนาะห่าเป็นเงินเทวดาห่าเพิ่นให้ซื้อเลขท้ายป้าเล็ดก็เลยซื้อเลขท้ายแม่นบ่ค่ะ บัดนี้ถามอีหลีก็เลขที่ว่าซื้อไว้แล้วก็ฝันว่าได้ข้าวสารเครื่องสอบนี่ซื้อตัวใดค่ะ
ก็ซื้อสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าเนี่ยนะกับเจ็ดสองนั่นน่ะสองเจ็ดเจ็ดสอง เขาเลขนี่ล่ะเจ็ด สองเจ็ดนี่ล่ะเลขสามตัวก็ซื้อ
เจ็ดสองเจ็ดนี่เลขท้ายเงินเฮียบ่ค่ะ
แม่น
ที่เก็บเงินได้เป็นเจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
แต่ว่าเลขป้าเล็ดซื้อไว้ ในนี้มันจะมีเจ็ดสองเจ็ด กับสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าซื้อไว้แล้วฝันว่าได้เข้าเครื่องสอบ เข้าแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ แต่นนทิยาเขียนกันเด้อค่ะเด้อเขียนแล้วก็สิโชว์ให้เบิ่ง ฝันฝันนี่ฝันแต่มื้อใดค่ะฝันว่าได้ข้าวนี่
ฝันมื้อคืนวานนี่
คืนวานคือหลังจากซื้อเลขไปแล้วก็ฝันเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
แต่เก่าป้าเล็ดเคยฝันจั่งซี้บ่ฝันว่าได้ข้าวนี่เข้าบ่เลข
แต่เก่ามันก็เข้าอยู่นะแต่ว่างวดนี้จักมันสิเข้าบ่เข้า
อืม อืม <laughs> เว้าปันกันฟังเนาะแต่เก่านี่เคยฝันว่าได้ข้าวนี่ได้ข้าวสารได้ข้าวเปียกนี่เข้าอีหลี
แต่เก่ามันก็
แต่ว่างวดนี้มันสิเข้ารึบ่เข้าก็บ่รู้เนาะเว้าปันฟัง แล้วนนทิยาสิซูมให้เบิ่งตัวเลขเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่น เพิ่นเขียน เพิ่นเว้าแล้วนนทิยาเขียนไว้นะคะ สต็อปกล้องแล้วเขียนไว้ นะคะ นี่นะคะเลขที่เพิ่นซื้อไว้ เลขเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดนี่เป็นเลขเงินเฮียนะคะเพิ่นเก็บเงินได้เก็บเงินได้แบงค์ห้าร้อยมันเป็นเลขท้ายเจ็ดสองเจ็ด แล้วก็เลขเพิ่นซื้อไว้มีสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้านะคะ เพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่น มีคนเอาข้าวสารมาให้เครื่องถุงปุ๋ยนะคะ แตะเก่าตะกี้ตะก่อนป้าเล็ดบอกว่าค่ะฝันว่าได้ข้าวนี่คือเข้านะคะบ่รู้ว่าตอนนี้จะเข้าบ่งวดนี้สิเข้าบ่ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะเว้าแค่ว่าความฝันปันกันฟัง แต่ว่าเพิ่นว่าลอตเตอรี่บ่ได้จักใบเลยพี่น้อง นะคะก็มีเลขเจ็ดสองเจ็ด กับสี่เจ็ด สี่หกสี่ห้า แต่ถามป้าเล็ดอีกก่อน ป้าเล็ดอันป้าเล็ดได้กลับบ่เลขซุมนี่
<laughs> กลับเบิดซุตัว
กลับหมดทุกตัวอันเลขซุมนี่ ป้าเล็ดเน้นบนหรือล่างค่ะ
เท่ากันเบิด
พอกันเบิดทั้งบนทั้งล่างกลับเบิดทุกตัวเป็นเลขหลายคู่อยู่ได้เนาะ
หลายเนาะ
หนึ่งในนี้เน้นตัวใด มักตัวใดที่ป้าเล็ดเขียนหลายๆตัวนี่ป้าเล็ดมักส่วนตัวถามอีหลีก็มักตัวใด
แต่ว่าก็ซื้อสองเจ็ดนี่ล่ะว่าเจ้าของได้เงินก็เลยซื้อหลายกว่าหมู่อยู่
มัก อืมมักมักสองเจ็ดหลายก็มู่ แน่นอนที่
แต่ว่าสี่เจ็ดก็ซื้อแหน่อยู่ดอกมันหั้นสิ
มันซื้อได้อยู่ติสิ
ซื้อเครื่องค่าเครื่องค่าก็เอา
ที่ว่ามักเอาที่เอาที่แน่ๆเอามักสี่เจ็ดกับสองเจ็ดมันบ่
สี่เจ็ดกับสองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
อ๋อหนึ่งเจ็ดอยู่ในนี่บ่มีแต่มันมีแต่คลิปแรกเนาะ
เออมันมีแต่คลิปพู้นอือ
คลิปแรกมีอยู่เนาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแต่ว่าคลิปนี้บ่มี
คลิปแรกมันมีอยู่
แต่ว่าในคลิปนี้นี่สิมักสองเจ็ดกับสี่เจ็ดแม่นบ่
แม่น
นะคะเดี๋ยวนนทิยาสิวงไว้นะคะ
ตัวนี้หลาย
นี่นะคะป้าเล็ดมากเลขสี่เจ็ดกับสองเจ็ดนะคะที่นนทิยาวงไว้เนี่ยนะคะ
ได้เงินห้าร้อย
เลขหลายๆคู่อยู่นี่ เพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นฝันว่ามีคนเอาข้าวสารมาให้เครื่องกระสอบปุ๋ยนะคะ แต่ว่าเลข
ได้อยู่ดอกคุ้มเงินล่ะ
เลขในนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อหลายก็หมู่คือสี่เจ็ดกับสองเจ็ดนะคะเพิ่นบอกว่าเครื่องเดียวเพิ่นก็เอานะคะ
เอาเงินไปเอายา
แม่นจ่ายเครื่องเดียวก็เอาคือเก่านะคะ
เรายังซื้อหนังเขาซื้อหนังสามสิบนี่ล่ะเจ็ด
หนักกว่ามือคือหยังก่อ
เราเรื่องซื้อหนักก็สองเจ็ดเจ็ดสองล่ะเพราะว่าเจ้าของได้เงินก็เลยซื้อแต่เก่านี่
อ๋อแต่เก่าก็มักอยู่แล้วแม่นบ่
แต่เก่าก็มักอยู่แล้วแต่เก่าหั้นคือจั่งตามแต่โดนโดนพู้นหั้นได้มาจั่งซี้มันออกนะเห็นบ่งวดอันได้เงินบาทอยู่เรือนน้าหลอง
แม่น ก็ออกแม่นบ่งวดนั้นออกหยังฮึ
แม่นมันออกตัวใดวะห้าสองติรึตัวใดวะ
ห้าศูนย์รึห้าหนึ่ง
เออนั่นล่ะพ.ศ. มันเออ
มันออกตามพศห้าศูนย์เนาะที่ได้เงินบาท
ห้าศูนย์นั่น ตาม อืมแม่น
แค่ว่าได้เงินบาทก็ก็ออกมันบ่เลขท้ายมัน
อืม ไปนำเอาแต่ห้าหนึ่งบัดห้าศูนย์เพิ่นซื้อน้อยน้อยน่ะ
อืม
มันมาออก
บัดนี้
บัดนี้เลยมาได้เงินนี่ล่ะเลยเลยคิดว่าห่ามันเพิ่นให้โชค
มันสิมีงวดหนึ่งถ้าหนูจำบ่ผิดป้าเล็ดได้เงินแบงค์ห้าสิบก็ออกเนาะ
แม่น
ได้แบงค์ห้าสิบเฮียมื้อนั้นก็ออกเลขท้ายของเงินเนาะ
ก็ ก็ก็ก็เจ้าของสิเอะใจว่ามักนั่นเพราะว่าเจ้าของไปวัดไปไหว้พระประธานเลยไปขอนำเพิ่นนะขอนำเพิ่นว่าให้เพิ่นให้ลูกหลานนั่นให้ลูกหลานเห็นมีแนวเห็นแนวใดให้ลูกหลานโชคๆหมานๆแหน่เด้อไปขอนำเพิ่นบัดพอดีมาได้เงินใบห้าร้อยแต่แม่นซื้อหนักก็สิซื้อหนักตัวนี้ล่ะสิลองเบิ่ง
ค่ะ อ๋อสิหนักเจ็ดสองสองเจ็ดนี่บ่
แม่น
อืมเข้าใจแล้ว ส่วนมากป้าเล็ดบ่ได้เลขไปขอนำพระประธานยามใดก็คันเพิ่นบ่มาเข้าฝันคือได้เงินเฮีย
แม่น
แม่มีรถอันแม่ใหญ่อันอันแม่ใหญ่สมกอดเข้าฟังนี่ ขายหน้าซื้อซะได้เนาะนั่นหวยแอกอยู่พี่น้องเอ้ย
ก็สิว่าจั่งซั้นนั่นงวดนั้นก็ไปขออยู่นำเพิ่นนั่นล่ะไปขอมาแล้ว
มันมี
พอแต่ไปวัดก็ขอขอนำเพิ่นเนาะมื้อเลขออกก็มาได้เงินบาทนั่นล่ะ
อืม อืมอืม
โตคันบ่เอะใจซะไปขอเพิ่นแล้ว
อืมงวดนั้นไปขอพระประธาน
อืม
ขอนำเพิ่นกลับมาก็มาได้เงินบาทเฮียที่ที่งวดนั้นก็ถูกเลขท้ายของเงินบาทเนาะ
มื้อเลขสิออกนั่นล่ะแต่ว่าหั้งหั้งโตคันซื้อน้อยน้อย
มื้อเลขสิออก บัดงวดนี้ก็ไปขอนำพระประธานอีกแล้ว
ไปขอเพิ่นแล้วก็เลยมานี่ล่ะเลยมาได้นี่ล่ะ
แล้วมาได้เงินแบงค์ห้าร้อยเฮียแม่เงินไผเนาะบัดนี้เนาะ
ไปวัดไปวัดก็เลยไปขอเพิ่นก็เลยพอดีก็เลยมาลงอบต.นี่ก็เลยมาได้เงิน
อื ม ป๊าดแต่ว่าเลขท้ายของเงินนี่มัน
เออนั่นล่ะ
มันเป็นเลขหาบเนาะเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดป้าเล็ดเลย
เลขหา แต่ว่าแต่ว่าเลขสามตัวก็ซื้อร้อยคูณสองร้อยล่ะเพราะว่าเขาขายเขาขายตัวโกงเงินร้อยเดียวหนึ่งนำอีที่ได้ต่อย
อืม อืมอืมอืม
ถ้าแม่นเขาเจ้าจั่งสิไปซื้อนำเจ้าอื่น
เดี๋ยวนนทิยาสิซูมให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเลขได้นี่สองเจ็ดหลายกว่าหมู่นะคะ เพิ่นซื้อหลายกว่าหมู่เพิ่นว่าเพิ่นไปขอนำพระประธานอ้าวล่มค่ะล่มล่มขอเลขนำพระประธาน ขอมายามใดเพิ่นมักสิได้เงินเฮียงวดนี้ก็ไปขออีกแล้ว ขอกลับมาก็มาได้เงินแบ่งห้าร้อยผู้ใดผู้เฮ็ดเฮียเงินหลายซะได้ผู้เพิ่นเฮ็ดเฮียมันเป็นเลขเจ็ดสองเจ็ดนะคะ เพิ่นป้าเลียดบอกว่าเป็นเงินเทวดานะคะ เป็นตัวท้ายของแบงค์ห้าร้อยนะเป็นเจ็ดสองเจ็ดป้าเลียดเพิ่นเลยว่าเพิ่นมั่นใจเลขสองเจ็ดหลายกว่าหมู่นะคะในในนี่เดี๋ยวนนทิยาสิกากาไว้เลยนะคะเพิ่นมั่นใจสองเจ็ดนี่นะคะ แต่นั้นก็บ่บ่ได้บ่ได้ฝันอิหยังอีกแม่นบ่ป้าเล็ด
บ่บ่ฝันแล้วเลย
แล้วเลย ป้าเล็ดมั่นใจบนหรือล่างสองเจ็ดนี่
เข้ากันซื้อเท่ากัน
ที่ว่าซื้อเท่ากันหมดเลยแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าลอตเตอรี่ไปหาบ่ได้
บ่มีเลขมีเจ็ดติดเจ็ดบ่มีจักหม้อง
อืม บ่มีจักเจ้าแม่นบ่คะ
เลขตัวอื่นก็บ่มี
อืม
ตามเขาเจ้ามาขายบ้านเราเดะนี่
ค่ะ
แต่ว่าหม้องอื่นมันก็สิมีอยู่ล่ะทางหม้องอื่น
แต่ว่าป้าเล็ดบ่ได้เข้าในเมืองแม่นบ่ค่ะ
แม่น
บ่ได้ไปตลาด
บ่ได้ไปในเมือง
เจ้าใดเจ้าใดก็บ่มีทุกเจ้า
คิดว่าซั้น ถ้าแม่นซื้อ นั่นก็สิลองเบิ่งตัวนี้ล่ะ
อืม มั่นใจสองเจ็ดนี่
เพราะเพราะว่าเขาบ่อั้นนะ สี่เจ็ดนี่แม่นนั่นก็สิเครื่องค่าก็เลยสิเอาส่ำนั้น
แม่น แต่ว่าสองเจ็ดนี่เต็มอยู่แม่นบ่ค่ะ
คิดว่า
เพิ่นเพิ่นบ่อั้น
เขาเจ้าว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าธนบัตรมันอั้น
นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะซูมให้เบิ่งรอบสุดท้ายแล้วปิดคลิปเลยเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะป้าเล็ดเพิ่นก็เว้าแล้วนะคะอ้าวโค้งสุดท้ายของป้าเล็ดมั่นใจคักๆเค็งๆก็คือสองเจ็ดนะคะเพิ่นว่าเลขตัวนี้ ซื้อง่ายแล้วเพิ่นก็บ่อั้นนะคะนะคะสองเจ็ดคือเลขท้ายของแบงค์ห้าร้อยนะคะ ที่เพิ่นได้นะคะก็ขอ ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อนนทิยาเนี่ยเป็นแค่สื่อนำเสนอบ่มีผู้ใดยังรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ เลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้ จะจะเข้าหรือจะใกล้เคียงก็ค่อยมาติดตามนำกันในวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นี่นะคะนี่ค่ะโค้งสุดท้ายของป้าเล็ด ก็ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ